สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแต่งเป็นเบคอนแบบศูนย์ Robux นั่นเองนะคะทุกคนฮู้คือเราจะไปป่วนคนอื่นนั่นเอง ป่วนด้วยการปล้นตู้เซฟนั่นเองนะคะทุกคนเราจะไปดูว่า
ไม่รอดสัมภาษณ์ได้ไงได้นะมีเหมือนกันไม่รอด
ที่ไหนมีตู้เซฟบ้าง วันนี้อาจจะอัดคลิปแบบ
ไปกอกอย่างเงี้ย
ดึกมากนะคะทุกคนก็พูดดังไม่ได้นะคะทุกคน
อาหารเสริม
มันดึกมากแล้วพูดดังไม่ได้ แพรวนี่ไงมีคนชื่อแพรวคนไทยด้วย ไหนดูหน่อยสิคนไทยนี่ไง เราจ่ายแล้วนะ สวัสดีนี่ไงมีคนไทย ป้ายอะไรเนี่ย ร้านปิ้งย่างบ้านที่สิบเจ็ดอุ๊ย เบคอนหิวพอดีเลยเบคอนจะไปซื้อ
เอ่อเมียหลังจำได้ใช่ไหมคะคนข้างกายของตั๊กกับเบียร์เนี่ย
อะไรเนี่ย
มีเมียหลังเมื่อวานนี้ที่ให้ข้อมูลกับ
รัตดา รัตดา
ครอบครัวให้ข้อมูลกับอมรินทร์ทีวีเปิดหน้าเมียหลังขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ
เราเป็นคนตรงๆอุ๊ยอดัมตับเป็ด
บอกกับอมรินทร์ทีวีว่ามีประเด็นเรื่องลูก เรื่องน้องสาวของเมียหลังเนี่ยบอกเนี่ยเขาเอาลูกหนูไปอะไรต่างๆนานาล่าสุดเห็นบอกว่าจะมีการชิงลูกกันเพราะทางฝั่งบ้านของเมียหลังเองเขาก็บอกเขาเลี้ยงเด็กคนนี้มาสี่ปี
โอ้โห โอ้โห ขึ้นง่ายๆเลยทุกคน อ้าว
แต่น้องสาวบอกก็จะเอาลูกคืนนี่ลูกหนู
เราได้ตังค์ฟรีทุกคน
อันนี้ไม่เกี่ยวกับคดีอะไรตักเบียร์แล้วนะเป็นคดีเรื่องราวที่คนในครอบครัวอยากจะแย่งเด็กไปเลี้ยงกันเองคุณผู้ชมวันนี้วุ่นวายไปหมดต้องขึ้นโรงพักไปเคลียร์กันนะคะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เอาละไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้วไปปล้นบ้านหลังอื่นดีกว่า อุ้ย อุ้ย ชื่อประธานบริษัท โดนไล่ออกแน่นอนทุกคน ดูละคร หนังสั้นเยอะเกินไป ดูหนังสั้นเยอะเกินไป แต่เราจะดูก่อน นี่ไงเจอแล้ว โห เดี๋ยวคนบังตู้เซฟทั้งนั้นเลย คนไทยนี่มันฉลาดซะเหลือเกินทุกคน คนไทยฉลาดมาก คนไทยฉลาดมากเลย คือตู้เซฟตรงเนี้ย มันหาจากตรงไหนทุกคนที่มันจะเป็นหอพักเนี่ยมันหาจากไหนเราไม่รู้อ่ะทุกคน ช่วยบอกหน่อย หรือไม่มีตู้เซฟ ไม่แน่ใจอ่ะ มีหรือไม่มีไม่รู้อ่ะ ขี่สเก็ตบอร์ดไปก่อน ในที่สุดเราก็ได้ตังค์ฟรีแบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็ เราไปดูอีกว่าบ้านหลังไหน จะต้อนรับเราหรือเปล่า รับคนเข้าประธานบริษัทที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ อ๋อ บ้านหลังเดิมนี่ โอ้โห คนไทยไม่มีใครสร้างบ้านเลยหรอ อุตส่าห์จะมาปล้นนะเนี่ย โอ้โห เนี่ย เขาพูดว่าเป็นลูกพี่เปล่า โอ้โห เก๋าวะเนี่ย โอ้โห คนนี้เก๋าไม่ใช่ละ ได้ โอ้โห คนใน Brookhaven แต่งสวยจัง เดี๋ยวเราจะ ไปดูก่อน เอาชุดหนึ่งครับ ระดา สวยนะ คนแต่งเป็นระดาเขาสวยนะ อ่ะ และต่อไป ว้ายกินกิกิน เดี๋ยวเดี๋ยวประเด็นนี้มันเป็นร้านอะไรเนี่ย เดี๋ยวไปอ่านก่อน ประเด็นนี้เป็นร้านอะไรเอ่ย ปิ้งย่าง ปิ้งย่างแต่มันเป็นสภาพไอติมเนี่ยนะ โอ้โห ดู สภาพไอติม แล้วก็บอกเขาไปเลยว่า เอาไอติม ความจริงร้านนี้เป็นร้านปิ้งย่าง แต่มัน มีไอติมอยู่ ไม่ใช่ร้านปิ้งย่างนะทุกคน ไอติม เอารส อะไรดีคะ อ่า เอารสอะไรเลือกเลยค่ะ มีรส มิ้น เอาช็อกโกแลตไหม เราบอกเขาไปเลย
ตัวแม่ต้องจัดการหลายอย่าง ร้านเสื้อผ้า เรื่องลูกงานสามีจะเจอเรื่องอะไร ก็สนุกที่ได้ทำ ดื่มแบรนด์ มีคาโนซีน ทุกวัน
เขียนถูกหรือเปล่าไม่รู้ เอามา
หนึ่งแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน
เราปล้นตัง
ไม่ได้สิ่งที่ใช่
เข้ามา อ่า แล้วก็ตัง
ช่วยปกป้องจากรังแค
<laughs> ไม่มีอะไรนะ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เบคอนเป็นสายเปย์ฮะ ถึงเบคอนจะเป็นตัวที่ จนๆแบบศูนย์ Robux ไม่ได้ใส่อะไรเนี่ย ขอบคุณนะคะ นี่ไง ถึงเบคอนจะเป็นตัวศูนย์ Robux เนี่ยก็ มี เงินเหมือนกันนะ ใจไหม โอ้โห คนนี้แต่งตัวเป็นพระราชวังเลยแหละ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อว่าแต่งตัวเป็นราชวัง มาบ้านอยู่ไหน ไม่รู้ อันนี้คือตอบแบบไม่รู้เขียนไม่ถูกเลยนะ ไปสร้างดิ อ่า ไปสร้างดิ ไปสร้างด้วย คนนี้เป็นใครอ่ะ อุ้ย ผมขาวแต่งตัวน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมากอ่ะ อุ้ย น่ารักมากอ่ะ อุ้ย หน้าตาน่ารักอ่ะ พูดดังไม่ได้ทุกคนพูดดังไม่ได้ คนนี้ก็ผมสีชมพูตาสีม่วงก็น่ารักกันนะคะทุกคน ก็คลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนไม่มีอะไรให้ป่วนแล้ว ก็คลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งนะคะทุกคน บ๊ายบาย